สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันทุกคนนะคะ วันนี้คาร่ามาเล่น Trampolin หรือว่ากระโดดเด้งดึงเด้งดึงนะคะ เอาเลยค่ะลูก
Yeah.
เย้ คาร่านี่ชอบมากเลยอะไรที่เป็นแบบ เนี่ยกระโดดไม่ว่าจะเตียงโซฟานะคะ หรือว่า ยิมนาสติกคาร่าจะชอบนะคะ
Mama,
เห็นค่ะลูก นะคะนี่คือสาเหตุที่คาร่าไม่อ้วนเลยนะคะ เพราะว่าคาร่าเนี่ย ชอบออกกำลังกาย สำหรับคลิปนี้นะคะ ให้คาร่าพักเหนื่อยก่อนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Karla Mädchen Thai ในเยอรมันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Bye bye.
Tschüss
Tschüss.
จุ๊บด้วย โอเคค่ะ